สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องการ์ดกันนะครับก็จะมีกิจกรรม เปิดกล่องการ์ดอยู่นะครับที่เป็นบอสปลาหมึกเนาะเดี๋ยวจะเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ นี่เข้ามาที่ริชาร์ดนะครับนี่ครับมันจะมีอยู่สองกล่องนะก็จะเป็น Kraken Card Collection นะครับ ราคายี่สิบห้าเหรียญแมวนะครับ เปิดได้สูงสุดนะครับห้าร้อยกล่องนะครับ ก็มันมีโอกาส drop นะครับ การ์ดนะครับ Devil Squid Card นะครับผมนี่ครับมันจะบอกเลยว่า นี่ครับจะมี Devil Squid Card อ่า drop อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้นะครับมันการันตีอยู่ที่สี่ร้อยกล่องนะ แล้วอันนี้ครับมันจะมีอ่าแพ็คเขาเรียกว่านะ แพ็คสุดคุ้มนะ ก็คูณสิบนะครับ ปกติเราจะต้องเสียสองร้อยห้าสิบเหรียญแมวเนาะอันนี้มันจะซื้อได้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเหรียญแมวนะครับก็ limit ซื้อได้แค่หนึ่งครั้งนะครับผมจะมาลองซื้ออันนี้ดู Kraken Card Collection คูณสิบนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเกลือหรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่ามันมีการ์ดน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับบอกว่าเนี่ย ภายรายละเอียดภายในเนี่ยคุณจะ นี่ครับแน่นอนนะครับทุกครั้งที่คุณเปิดกล่องมาเนี่ยคุณจะการันตี Nolan Card นะห้าสิบชิ้นนะแกมดัตยี่สิบนะครับแล้วก็มีโอกาสครับที่จะเปลี่ยน อ่านี่ครับเป็น Nolan Guide Moon หนึ่ง Alice Mate Card Wood Goblin Card Hoygan Card Vocal Card Ancient Magic Card Album นะครับ Exclusive Oracle Card Minotaur Card นะครับการ์ดบัวก็ drop นะฮะแล้วก็ Happy Card Leaf Cat Card Goblin Card Heart Cover Emil Card Album นะครับ Emery Card Album นะครับนี่ครับแล้วก็มีโอกาส ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับจะได้การ์ด Devil Squad Card นะครับซึ่งราคาก็น่าจะแพงแล้วก็บอกว่านี่ครับ อ่าคุณจะการันตีได้การ์ดอ่าบอสปลาหมึกเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยกล่องนะ อ่ะเรามาซื้อกันเลยดีกว่านะครับคูณสิบนะฮะอยากลองผมแค่อยากลองเฉยๆนี่ครับปึ้ง เรียบร้อยนะฮะเราไปเปิดกันดีกว่า จัดไปนะครับ จัดไปเลยครับมา นี่ครับ ปึ้งดึงเปิดทีสิบเลยเนาะทีเดียว จัดไปเลยเพื่อน โอ้โหได้ Goblin Card จริงด้วย เฮ้ยผมไม่รู้ราคาจริงๆนะ โอ้ Leaf Cat Card ครับ เฮ้ย อ่า ได้การ์ดวัวครับ <laughs> อันนี้น่าประมาณ แปด เอ็ม เนาะ ได้ Harpy Card นะครับ อ่า โอ้โห การ์ดก็จะประมาณนี้นะ ก็ได้ Harpy Card มาตั้งสามใบอะครับ อ่ะ ก็โอเคอยู่ราคาอยู่ที่ สอง เอ็ม นะ แล้วก็ได้กลิปแคสการ์ดราคาที่ แปดแสน แล้วก็การ์ดโกบินนะครับ ราคาที่ สี่แสน แล้วก็ได้มิโนทรอมาการ์ดใบหนึ่งนะฮะ โอ้โห ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ สิบ ล้านได้นะ กล่องเมื่อกี้ที่ผมเปิดได้ถือว่าน้อยนะครับ แล้วก็ได้ อีเมลการ์ดอัลบั้มนะครับผม เอามากดดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ได้เลยดิการ์ดอาร์เชอร์นะครับ พามโดเกบิการ์ดนะครับ โอ้โห อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับที่เปิดได้นะ ก็ลองเอาไปนี่กันดู อันนี้ผมมาสุ่มให้ดูนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับในการตัดสินใจนะครับว่าคุณจะซื้อกันไหม แต่ว่าเท่าที่ผมได้ก็ ก็จะมีการเน้นที่ราคาแพงหน่อยนะครับ สามใบนะ ก็ หก เอ็ม ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่านะ แล้วก็อันนี้อีกใบหนึ่ง แปด เอ็ม ประมาณ สิบห้า เอ็ม นะ กล่องเมื่อกี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหรียญแมว แมว สิบห้า เอ็ม นะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ก็อ่ะประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อกันใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ